วันนี้เราจะมารีวิว Solar System กันนะครับ แต่เราไม่ไหวก็เลยเลื่อนเลยก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ก็ให้ลองมาต่อกันนะครับ อุปกรณ์มีไขควงนะครับ อันนี้คือเอาไว้หมุนนะ อันนี้ไง Sun Mercury Venus Earth Mars Jupiter Saturn Uranus Neptune โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเตรียมมันนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องแกะออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็ต่อกันนะครับ ทำให้หมุนได้นะครับ แกนนี้ครับ ทำให้ หมุนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ฉายได้ด้วยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ เริ่มเห็นเป็นรูปร่างแล้วนะครับ เมื่อกี้เราใส่มอเตอร์เข้าไปแล้วนะครับ ในนี้นะครับ แล้วใส่ฐาน2ก้อนแล้วนะครับ ลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ 1 2 3 เปิดเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ นี่ไงครับ มันหมุนแล้วครับ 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 มันหมุนแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ดวงดาวอันนี้นะครับ พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางสุดนะครับ แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราใส่แผ่นฟิล์มเลยนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ลองมาเปิดกันเลยนะครับ โอ้ว้าว ต้องเปิดตอนมืดนะครับ ถึงจะสายเห็นนะครับ โอ้ Solar System ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ากล่องสวยมาก แต่ชื่อของจริงไม่เห็นสวยอะไรเลยครับ หลอกว่าเลยว่าครับ ไม่เหมือนจริงเลยครับ ถ้าใครชอบ นะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับ เราไปดูตอนกลางคืนเลยกันเลยนะครับ พระอาทิตย์เป็นตัวฉายนะครับ อันนี้คือตอนฉายเพดานนะครับ ต้องหมุนแผ่นฟิล์มเองนะครับ ภาพที่ฉายบนเพดานสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีดาวอะไรมั่งครับ Sun ก็คือพระอาทิตย์นะครับ Mercury ก็คือดาวพุธ วีนัสก็คือดาวศุกร์ Earth ก็คือโลกของเรานะครับ Mars แปลว่าดาวอังคารนะครับ จูปิเตอร์แปลว่าพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ที่สุด ในจักรวาลเลยนะครับ ในพฤหัสมันใหญ่มาก ในพฤหัส ดาวพฤหัสมันใหญ่ที่สุดในจักรวาลของเราเลยนะครับ ต่อไปพลูโตคือดาวเสาร์นะครับ ก็คือสีส้มอันนี้เลยเองนะครับ มีวงแหวนด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็คือ ยูเรนัสและก็เนปจูนนะครับ ดาวสุดท้าย ของจักรวาลของเรานะครับ คือเนปจูนนะครับ คนไหนชอบซื้อมาได้เลยนะครับ ที่ Shopee นะครับ วันนี้หมดเวลาของพี่ซีน่าแล้วนะครับ ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ Good night สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย